ศิลปะยืนยาวดิจิตอลยืนยัน มันเป็นแนวทางแนวคิดที่เรากำลังคิดถึงเรื่องการเชื่อมต่อของศิลปะคำว่าศิลปะไม่มีวันจบสิ้น เราเอาศิลปินมาต่อยอดทำงานร่วมกับศิลปะยุคก่อน จึงเกิดทอยตัวนี้ขึ้นมา สแกนจากแอปพลิเคชัน ArtVenture NFT แทนที่จะขึ้นชื่อเจ้าของนะฮะผมเลยคิดว่ามันน่าจะแสดงผลให้มีภาพเคลื่อนไหว ซึ่งรถคันนี้สามารถขยับไปในแอปพลิเคชันได้ เราเลยเอามาใช้เป็นระบบดิจิตอลยืนยัน
ที่มาร่วมกับงาน CarVenture จะเอาตัวเจ้าของเน็ตมา X กับรถ Dodge Panel Town 1955
ทีมนักแข่งก็จะมีกรีนี่เป็นคนขับ แล้วก็จะมีโอฟี่เป็นผู้ช่วยตัวจิ๋ว
จูนาโกะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ลงมาแข่งรถในงาน CarVenture ครับผม
ชื่อสเปซไฟเลเซอร์ซิ่งแรงกว่าใคร
นักท่องเวลานะครับ Time Traveler ที่จะพาทุกคนนะครับย้อนกลับไปสู่วันเวลาที่ทุกคนอยากจะจดจำกันนะครับ Cadillac 1995 นะครับกับผู้พันเกี้ยวทองนะครับ
กอนดอครับ มากับงาน Life is a Journey ชีวิตคือการเดินทางครับ
เจวอนมาเฟียอิตาลีกับรถ Cadillac 1967 ครับผม
My Custom Buick จริงๆก็คือเป็นรถอเมริกันแต่ว่าเป็นการ custom ขึ้นมา อาจจะเป็นคันเดียวในประเทศหรือเป็นคันเดียวในโลกก็ได้
ศิลปะยืนยาวดิจิตอลยืนยัน พบกันในอนาคตตลอดกาลครับ